คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องเอาน้ำหอม แช่ตู้เย็นด้วยอะไรใหม่ๆก่อนปีใหม่อีกแล้วอ่ะปกติแล้วน้ำหอมทั่วไปอะคุณไม่จำเป็นต้องเอาแช่ตู้เย็นก็ได้นะครับแต่ว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าถ้าคุณเอาแช่ตู้เย็นอ่ะมันจะทำให้น้ำหอมคุณอ่ะนุ่มและละมุนขึ้นมากๆเลยครับ1-2 ชั่วโมงหรือว่ามากกว่าถึง2วันเลยก็ได้มันคือแบรนด์ Velora ตัว Perica ครับซึ่งถ้าคุณเอามาใช้แล้วอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องเอาไปแช่ต่อนะครับเราไปลอง test กันดีกว่าครับ มันนุ่มจริงนะ คือมันนุ่มกว่าตอนที่ผมลองครั้งแรก มันเปิดมาคุณจะได้ความเป็นดอก Lily of the Valley ที่มันฟุ้งแล้วมันเด่นๆนำมาก่อนเลยครับ แล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งคุณจะได้ความเป็นดอกลิลลี่เหมือนเดิมเลย แต่ว่ามันจะได้ความ musky มาทำให้ตัวเนี้ยมันยิ่งนุ่มและละมุนเพิ่มขึ้นไปครับ ช่วง dry down ที่มันได้กลมไปกับผิวแล้วอะบนผิวผมนะ คือผมรู้สึกว่าความ Lily of the Valley อะจากที่มันแบบมาประมาณนี้ใช่ปะมันจะ soft ลงเหลือสักครึ่งหนึ่งแล้วคุณก็จะได้ความรู้สึกว่ามันติดแป้งเบาๆ มีความนวลสะอาดอบอวลไปด้วยกลิ่นของอายทะเลที่มันมาจาก ambergris ครับ ซึ่งทำให้กลิ่นตัวเนี้ยคือมันพิเศษมากๆ บนผิวผมนั่นแหละ ผมรู้สึกว่ามันมีความติดแป้งเบาๆ โดยรวมที่ผมชอบตัวเนี้ยคือมันติดทนแล้วก็ฟุ้งแบบตะโกนมากๆ ลอง test มาหลายวันแล้วผมพูดเลยว่า cover ทั้งวันได้แบบสบายๆครับ แต่ว่ามันจะฟุ้งอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงจะเรียกได้ว่าเป็นกลิ่นผิวก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะมันฟุ้งมากๆจริงๆ เอาเป็นว่ามันคือกลิ่นของผิวที่มันลายล้อมไปด้วยดอก Lily of the Valley แล้วคุณก็กำลังเอาหน้าไปรับลมเย็นๆริมทะเลมันจะให้ feel แบบนั้นเลยครับ ถ้าคุณกำลังหาน้ำหอมที่มันดมได้เรื่อยๆใช้งานง่ายๆ ชูกลิ่นผิวของคุณแบบที่ performance มันดีมากๆในงบไม่เกิน 400 บาทคุณไปลองครับแบรนด์เนี้ยแล้วเป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยนะครับ Velora ตัว Perica ขวดเนี่ยครับพูดได้เลยว่ามัน budget มากๆเลยนะมีใครลองขวดนี้แล้วลองมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะครับว่ามันฟุ้งแล้วก็ติดทนแบบที่ผมพูดจริงๆไหม